5, 6, 7, 8, 1 and 2 and 3 and 4, 5 and 6 and 7 and 8 and 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8 and 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8 and 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8 and then we finish.
เรามาเริ่มต้นกันที่วิดีโอนี้นะคะ มือนี้เป็นมือซ้ายพี่สร้อย มือนี้เป็นมือขวานะคะ เริ่มต้นในการที่เราจะย่อเข่านะคะ เพราะท่าแรกเนี่ยเราจะใช้สะโพกในการดันขึ้น แบบนี้ไปซ้ายไปขวาแบบนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลย แล้วก็จะเป็น 2 ครั้ง แล้วเราค่อยมานั่งแบบนี้นะคะ เข้ามาอีกรอบนึง ดึงซ้ายขวานะคะ แล้วเราก็ก้าวขาซ้ายออกไป วิธีการก้าวเนี่ย เข่าซ้ายอย่างงอแบบนี้นะคะ ให้เรานั่งสควอตแล้วเด้งก้นขึ้นแบบนี้ ขอใหม่ ฮึบ ขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เหมือนมีเชือกดึงในตรงสะโพกขึ้นแบบนี้ค่ะ เด้งๆแบบนี้เนาะ งอเข่าไว้ค่ะ แล้วมันจะทำให้สะโพกเราเนี่ยเด้งขึ้นไปได้ง่ายขึ้นเลยนะคะ ท่านี้เวลาแยกเท้าซ้ายออกไปค่ะ เราจะเด้งสะโพกขึ้น2ครั้งแล้วเราก็จะจิกขาขวานะคะ ซ้าย1 ขวา2 ซ้าย3 และ 4 อย่าลืมหันหน้าไปทางซ้ายด้วยนะคะ แล้วก็จิกขาขวาไว้แบบนี้เลย ขอใหม่อีกครั้งค่ะ 1 2 3 เตรียมย่อเข่าค่ะ 1 2 3 และ 4 เห็นไหมคะ จริงๆแล้วและ 4 เนี่ยมันก็จะเร็วนะคะ หันหน้าไปทางซ้ายเลยค่ะ และ 4 หันหน้าด้วย หลังจากนั้น 5 และขึ้น 6 จะแบบนี้นะคะ 5 และขึ้น 6 นะคะ ต้องขออภัยสำหรับน้องหมาด้วยนะคะ <laughs> ขอใหม่ค่ะ ส่วนมือนะคะ เราก็จะเอามือขวามาประกบกับมือซ้ายแบบนี้ แต่ให้เรากางนิ้วให้แบบนี้เลยนะ กางแบบว่าเนี่ยเห็นร่องเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมือซ้ายของเราก็จะกลายเป็นเขา ก็จะเป็นการเก็บนิ้วแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตบออกมาให้อยู่ในลักษณะที่แขนเนี่ยมันจะเป็น 90 องศานะคะ ที่หน้าอกนะ ให้อยู่ประมาณแบบนี้เลยนะคะ แล้วค่อยสาวขึ้นไป เราจะไม่เอาระดับมือแบบนี้นะ มันจะดูไม่คมนะคะ แบบนี้ไม่เอานะ ให้เป็นแบบอย่างนี้นะคะ 90 องศา คว่ำก่อนแบบนี้นะคะ มือขวาก่อน แล้วเป็นมือซ้ายขึ้นไปด้านบน แล้วมือซ้ายก็จะสาวไหมขึ้น การสาวเนี่ยสาวตั้งแต่หน้าอกนะคะ เราจะไม่สาวตรงข้างล่างไปนะคะ แล้วเราก็จะพักมือไว้ที่ด้านซ้าย อย่าลืมโชว์นิ้วชี้กับนิ้วก้อยนะคะ 1 3 1 และ 2 และ 3 และ 4 เราจะจบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หันหน้าไป หันหน้าพร้อมกับมือแบบนี้นะคะ คราวนี้มือขวาเห็นไหมคะ เราก็จะใช้มือขวาเนี่ยปล่อยไปเลย แต่ว่าอย่าให้เกะกะนะคะ ก็คือแนบชิดติดลำตัว ขอใหม่นะคะ 1 และ 2 นะคะ เห็นไหมคะว่าพี่สร้อยจะเอนหัวไปทางด้านขวาแบบนี้นะคะ 1 และ 2 และ 3 และ 4 สังเกตไหมคะว่าเวลาที่พี่สร้อยสาวมือซ้ายขึ้นไปเนี่ยพี่สร้อยจะใช้ข้อศอกในการดึงมือลงมาแล้วทำแบบนี้ท่าจะคมขึ้นนะคะท่าต่อไปสำคัญมากเลยก็คือเราจะไม่ทำแค่นี้นะคะ เราจะงอเข่าด้วยนะคะ พร้อมกับทำมือแบบนี้ค่ะแบบเนี้ยเหมือนคล้ายๆกับจะไปกับแสงสีกับปีที่สวยๆนะคะ แบบนี้แล้วแบบเอนใช้ไหล่ช่วยนะคะ ไปขวาไปซ้ายแบบนี้เลย แล้วก็ขึ้นมาเด้งหน้าอกแบบนี้เลยนะคะ ก็คือทำท่าแบบแข็งแรงอย่างนี้ก่อนขวาซ้ายฮึบขึ้นแบบนี้เลยนะคะท่านี้ถ้าอยากจะให้สแวกนะคะ ก็ให้เราย่อเข่าไว้นะคะ ใช้แรงเข่าเนี่ยผลักตัวขึ้นไปพร้อมกับผลักหน้าอกขึ้นแบบนี้เลยนะคะพอหลังจากท่านี้นะคะ เราก็จะมาฝึกการนั่งสควอตแบบนี้ก่อน ซึ่งมันสำคัญมากมันต่อจากท่านี้นะคะสำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือเป็นการเอาขาขวามานั่งแบบนี้ให้ทันนะคะ ถ้าเราทำได้แล้วเนี่ยให้เราฝึก 1 2 ยืน 3 แบบนี้ขอใหม่ 1 2 ยืน 3 ขอใหม่ 1 2 ยืน 3 นะคะ ให้จำไว้ว่ามันมี 3 step นะคะ 1 2 3 ใช้ขาขวาในการทำนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาฝึกท่าเขาเรียกว่าเป็นท่าที่เราบิดก้น บิดสะโพกนะคะ และให้เรานั่งดีๆ แบบนี้ก่อนนะคะ พอเรานั่งอยู่แล้วใช่ไหมให้เราบิดก้นเป็นรูปตัวยูนั่นก็คือกดก้นแล้วไปทางขวา งัดก้นขึ้นแบบนี้ ให้มันเป็นรูปตัวยู1 2 3นั่งลง กดก้นแล้วตวัดสะโพกขึ้นคราวนี้เรามานั่งกันนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ 3 ครั้ง ใครจะใช้ส้นก็ได้ หรือใครจะแบบกระทืบเท้าก็ได้ คือจริงๆแล้วมันได้หมดนะทุกคน หลังจากที่เราจบท่านี้นะคะสำคัญมากเลยคือท่าเชื่อม 1 2 3 ทุกคนจะต้องเอาขาขวาเนี่ยเข้ามางัดสะโพกแบบนี้ให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นกระทืบเท้าหรือว่าจะใช้ส้น 1 2 3 คือแล้วแต่เลยแต่ว่าต้องงัดก้นขึ้นมานะคะท่าต่อไปท่าเชื่อมก็สำคัญนะคะ เราจะเอาขาซ้ายที่อยู่ด้านหลังอะค่ะพลิกเข้ามาแล้วเราก็จะทำมือเป็นมือปืนแบบนี้เลยนะคะ โดยการที่เสยแล้วก็งัดคางขึ้น หลังจากนั้นเราก็เอามือที่ทำสันปืนนะคะ มากระทุ้งตรงขมับแบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมว่าท่าจบของท่านี้ค่ะ เราจะไม่นั่งเฉยๆ เราจะมีการงัดก้นขึ้น เสร็จคราวนี้รีบเอาขาซ้ายเข้ามาเลย นั่นก็คือจิกปลายเท้าซ้ายแบบนี้นะคะ ฝึกจิกก่อนก็ได้ค่ะ จิกซ้าย จิกขวาลงน้ำหนักไปปลายเท้าด้านหน้าเลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้หัวไหล่ในการช่วย มันก็จะดูมี movement มากๆนะคะ หลังจากที่เราจบท่านี้นะคะ ก็จะเป็นท่าเชื่อมมาท่ายิงปืนเสยคาง แล้วเราก็จะมากระทุ้งขมับแบบนี้นะคะ วิธีการกระทุ้งขมับเนี่ยก็อย่าลืมว่าใช้ข้อมือในการกระทุ้งขมับแล้วมันจะดูท่าคมขึ้นนะคะท่าต่อไปพี่สร้อยก็จะขอเรียกว่าท่าตกใจนะคะ trick ของพี่สร้อยก็คือพี่สร้อยก็จะใช้หน้าอกแล้วก็หัวไหล่แล้วก็พร้อมกับเอวเนี่ยในการบิดแบบนี้แต่ก็ไม่ต้องบ้าขนาดนี้นะคะ เราจะไม่ทำแค่ขาแบบนี้เนาะมันก็จะดูไม่คมนะ แต่ถ้าเราใช้เอวใช้หัวไหล่มันก็จะดูมี movement หรือมีอะไรหน่อยนะคะเราลองมากระโดดใหม่ดูนะคะ เราก็จะกระโดด 3 ครั้ง เวลาที่เรากระโดดเราก็จะมีมือป้องปากแบบนี้นะคะ มือขวาอยู่ด้านบนมือซ้ายอยู่ด้านล่างนะคะ อย่าลืมหักข้อมือแบบนี้นะคะ จะทำให้มีจริตนะคะ ให้เราแบบแนบชิดหน้าอกแบบนี้เลย แล้วก็บิดไปบิดมานะคะ แล้วมันก็จะดูมีอะไรมากขึ้น 1 2 3 ประมาณแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นพอ 4 เนี่ยให้เรารีบเอาขาขวานะคะ ไปอยู่ด้านหลังขาซ้ายเลย แล้วดูมือนะคะ มือด้านขวาของพี่สร้อยจะอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วมือซ้ายของพี่สร้อยก็จะเริ่มแทง เราจะทำพร้อมกันนั่นก็คือ และ 4 เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะหันตัวเนี่ยไปทางด้านขวา โดยที่เราจะมีการกระตุก 1 2 3 และ 4 นะคะ ถ้าท่อนนี้พี่เซอร์ก็จะขอนับ 1 นะคะ แล้วสลับขาขวา 2 ขอใหม่นะคะ 1 นะคะ เป็นแบบนี้ 2 หลังจากนั้น 3 ให้เรานั่งแบบนี้เลยค่ะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ท่านี้สำคัญมากเลยเวลาที่เราใช้มือซ้ายแทงมือไปด้านหน้านะคะ คอเราจะก้มแบบนี้เลย แล้วก็จิกขาซ้ายไว้นะคะ นับ 1 แล้วมา 2 นะคะ เอาใหม่ 1 2 3 1 2 นะคะ 1 2 1 2 แบบนี้นะคะ อ่ะ คราวนี้เราเริ่มใหม่ เราจะหันหน้าไปทางด้านขวาอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะสลับอย่างเงี้ย2ครั้ง 1 2 นะคะ คอก้ม พอ 3 เราจะเงยหน้านะคะ แล้วใช้มือซ้ายเนี่ยในการปาดลำคอแบบนี้เลยนะคะ แล้วขึ้นมา 3 4 เห็นไหมคะ 3 4 คราวนี้เราจะมารวมท่ากันนะคะ 1 2 3 และ 4 ขอใหม่อีกครั้งค่ะ 1 2 3 และ 4 และ 5 ขึ้น 6 วิธีการนับที่ถูกต้องก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ถ้าต่อไปพี่สร้อยก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะทำมือแบบขวาซ้ายขวาแล้วก็ย่ำเท้า หรือมันจะเป็นแบบมือป้องปากแล้วก็เป็นหน้าอกนะคะแต่พี่สร้อยก็จะขอเป็นท่อนที่เราวนหน้าอกแล้วก็ใช้มือป้องปากนะคะ แล้วเราก็จะใช้เอววนไปทางขวาเนาะเป็นการแบบเนี่ยใช้หน้าอกแบบนี้เลยค่ะ ไปขวา ไปด้านหน้าไปด้านซ้ายแล้ววนมาแบบนี้นะคะ โดยการที่เราจะเริ่มขวานะคะ ส่วนมือก็ป้องปากแบบนี้เลยนะคะ หรือใครอยากจะทำแบบนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่ของพี่สร้อยเนี่ยก็คือจะเป็นการวนหน้าอกนะคะ เราจะย่ำขาขวานะคะ วนไปนะคะ พร้อมกับวนก้นน่ะไปทางซ้ายแล้วก็ไปขวานะคะ เราจบจากท่านี้เนาะ คราวนี้เนี่ยเราก็ใช้ขาขวานะคะ ในการที่แบบ กดเอวลงนะคะ แล้วก็แอ่นไปทางด้านขวาเลยแบบวนเป็นวงกลมมาทุกคน หมุนเอวไปด้านขวาเป็นวงกลม 2 ครั้งแบบนี้เลย แล้วก็เราก็จะมาจบแบบหันข้าง 45 องศาแบบนี้ค่ะ 1 2 3 และ 4 และ 5 จบที่ 6 7 8 จบที่และเลยนะคะ เราก็จะจบขาซ้ายที่และเนาะ เอาใหม่ 7 แล้วก็ 8 และหันไปด้านหลังอย่าหันแบบนี้นะคะ ให้หันไปทางด้านซ้าย 45 องศานะคะ องศาสำคัญมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะจบท่านี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะหมุนค่ะนั่นก็คือ 5 6 7 8 และนะคะ แล้วคำว่าและเนี่ยเราก็จะอยู่ position แบบนี้นะคะ มือซ้ายก็จะอยู่ด้านหลังเลยค่ะ
ส่วนมือขวาก็ปล่อยแนบไว้กับสะโพกนะคะ แล้วเราก็ดันสะโพกขวาแบบนี้นะคะ เราจะไม่ดันตรงๆแบบนี้นะคะ เราจะพลิกสะโพกแบบนี้ให้เป็น abdominizer นะทุกคนเดี๋ยวพี่สร้อยจะลองทำให้ดูด้านหน้านะคะ เราจะพลิกสะโพกไป เราจะไม่ทำแบบนี้ตรงๆนะ พลิกแบบนี้แล้วมันจะดูแบบอ่อนช้อยอ่อนช้อยน่าดูนะคะ หันไป 45 องศาด้านซ้ายเลยค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ฝึกทำแบบนี้ 1 2 แล้วก็หยุดนะคะ หลังจากนั้นมา 3 4 เราจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นแบบนี้ เอาใหม่ 1 2 3 1 และ 2 และ 3 และคราวนี้มือซ้ายของเรานะคะ ก็กำเป็นหมัดเลยนะคะ แล้วก็เอาไปไว้ด้านหลังแบบนี้แอนอกนะคะ ให้เห็น curve เลย ส่วนมือขวาเนี่ยเราก็จะแนบตรงต้นขานะคะ แล้วเราก็เด้ง1นะคะ ให้ก้มหน้าเนาะ ซึ่งถ้าก้มหน้าเนี่ยเราก็จะก้มแล้วเงย ก้มแล้วเงยแบบนี้ แต่เดี๋ยวพี่สร้อยจะนับจังหวะให้นะคะ 1 และ 2 และเห็นไหมคะ แล้วมือเนี่ยก็จะให้กำแบแบบนี้ค่อยๆไปทีละนิ้วนะคะ
ก้อยนางกลางชี้โป้งอะไรแบบนี้ค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งซ้ำ1และ2และ 3 และ 4 และเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะจบ 4 และไอ้คำว่าและเนี่ยให้เราจบงี้ ส่วน 5 และ 6 เนี่ยเราก็จะใช้ขาขวาในการที่เราจะบิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำมือเป็นรูปตัวเขาแบบนี้ 7 ให้เราก้าวขาซ้าย 7 และนะคะ 8 และให้แบบนี้ 7 และ 8 และเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีสับนะคะ แล้วเราก็จะหนีบแบบคล้ายๆกับ girly girly girl group นิดนึงอ่ะทุกคน แล้วให้เราใช้เอวในการย่ำเท้าซ้าย ขวา ซ้าย แล้วก็จบที่ตรงกลางแบบนี้ 1 2 นะคะ แล้วคราวนี้เงยหน้า 3 แล้วก็ 4 แบบนี้เลยนะคะท่าต่อไปก็จะเป็นท่าซ้ำนะคะ ใช้ปืนเสยคางแล้วก็แตะที่ขมับแล้วก็กระโดดแบบนี้ 3 ครั้งนะคะ 1 2 3 and 4 พอ and 4 เนี่ย ตรงนี้มันจะไม่เหมือนท่อนแรกแล้วเนาะ มันก็จะเป็นการเด้งฮึบ and ฮึบฮึบ and ฮึบ จังหวะที่นับก็จะเป็น 4 จังหวะนะคะ นั่นก็คือ 1 and 2 3 and 4 ขึ้นและลง ขึ้นและลงนะคะ ให้เรา bounce หน้าอกด้วยนะคะ แล้วก็ย่อเข่าให้ดีนะ ส่วนมือเหมือนเดิมเลยค่ะ มือขวาทับมือซ้ายแล้วก็แตะที่ขมับแบบนี้ค่ะหักข้อมือนะคะ 1 and 2 and 3 ก็อย่าลืมจริตหัวกับมือแบบนี้นะคะ 1 2 3 and 4 and 5 and 6 and 7 8 5 and 6 and 7 8 5 and 6 and 7 8 ก็อย่าลืม bounce หัวแบบนี้ด้วยนะคะ คราวนี้ท่าต่อไปง่ายมากเลยค่ะ เราก็ scratch แผ่นนะคะ 1 2 3 แค่นั้นนะคะ 1 2 3อ่ะคราวนี้เนี่ย basic ตรงนี้เราก็จะเด้งนะคะ มีการแบบ bounce เด้งตรงหน้าอกแบบนี้ก่อน คือเราจะใช้ basic ของท่อนเมื่อกี้ค่ะ คราวนี้เนี่ยทุกคนเห็นอะไรไหมว่าพี่สร้อยจะเน้นแบบย่อแล้วก็ตวัดเป้าเราออกมาแบบนี้เลยนะคะ คราวนี้เราฝึกใหม่อ่ะคราวนี้ 5 6 7 8 ที่สำคัญถ้า scratch แผ่นนะคะ ก็อย่าลืมเอนหัวไปทางด้านขวานะคะ มานับจังหวะกันค่ะ 5 6 7 8 1 และ 2 และ 3 และ 4 5 และ 6 และ 7 และ 8 1 และ 2 โดด 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 จบที่ 8 จบและ 1 และ 2 3 และ 4 หัน 5 และ 6 7 และ 8 และ 1 และ 2 3 และ 4 และ 5 และ 6 7 และ 8 ก็จะจบเลยนะคะ เก่งมากค่ะ